ครับผมถอดไอ้ชุดเสือสูบลูกสูบไอ้ออกมาแล้วครับตัวที่ว่า ตัวที่ว่ามันเสียนะครับนะอ่าอันนี้เครื่องของคุณ ยังก็เริ่มซื้ออีกแล้ว <laughs> คือลืมไปเนี่ย คุณยงยุทธบ่เดี๋ยวบอกก่อน คุณชยุทธครับคุณชยุทธนะครับ อ่าคุณชยุทธครับผม นี่ครับถอดมาแล้วครับนี่สภาพครับผม สภาพลูกสูบ อ่าแน่มันชัดบ่ ตะเวนก็เริ่มสิครับแล้วพี่น้องเอ้ยครับแต่ละมือนี่เห็นงาน เข้าเดียวครับคำไม่ไวสมือนี่นี่ครับ ถอดมาแล้วเดี๋ยวผมสิ ที่เปลี่ยนอันใหม่เพื่อนนะครับ ผมเทสคลิปสั้นๆนะพี่น้องเด้อ
Okay.
นี่คือชุดลูกสูบที่ว่าผมเปลี่ยนให้ครับเป็นของมันเองโดยตรงครับของนิเวศอ่าหกหกแปดแปดไอครับพี่น้องนะ ครับ นี่ครับ นี่คือชุดลูกสูบของหกหกแปดแปดไอพี่น้อง เอ่อนี่คือลูกนี่คือลูกสูบเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับวิธีการใส่แหวนครับ เอ่อเนื้อหาสาระอยู่อยู่ที่การใส่แหวนลูกสูบนะครับอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมสิเอากล่องลงอีกจะหน่อยก่อน ให้เบิ่งครับชัดๆเลยครับผม ผมนี่ใส่แหวนแล้วค่อยยังเสียน้ำมันไอ้สองที่ชะโลมที่หลังครับ ใส่ทีละใส่ทีละอันครับผมเอาแหวนนี่เขาจะให้มาสองตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกสูบแบบอ่าสองแหวนนะครับนะเป็นสองแหวน ไอ้แหวนสองตัวนี่เขาเสียเอาตัวไหนใส่ก้อนก็ได้ครับเสียจะเอาตัวไหนไว้ล่างก็ได้หรือว่าจะเอาตัวไหนไว้บนก็ได้ครับนี่นะตัวนี้นะ นะผมจะ ผมที่เริ่มใส่ด้านล่างก่อนครับด้านล่างก่อนอืมเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชซอยอีกนิดนึงครับเพื่อมันจะได้ชัดเจนเนาะ โอเคครับผม มา อ่าวิธีใส่แหวนพี่น้อง ให้เอาไอ้ลูกสูบนี่ว่างใส่กับหัวเข่าจังสี่ก็ได้ครับนะหรือว่าสิว่างใส่กับพื้นจังสี่ก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดผมเทียผมสิว่างสินี่ครับเพราะว่าเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะ
Okay.
ให้ใส่แหวนสันล่างให้สังเกตมันจะมีมากด้วยครับเด้อเดี๋ยวผมหมุนหาก่อนนี่ครับ เห็นบ่ เนี่ยบ่ค่อยเห็นเนาะนี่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 ครับนี่นะนี่มาก จุดเล็กๆนิดเดียวเองครับนี่นะ ให้เอา แหวนนี่ต้องหันด้านนี้ลงครับ เดี๋ยวผมจะเสียเรียบมือบางไว้ให้มันเห็นชัดๆนี่ครับ สังเกตว่ามันสี มันดิสโลไปด้านหนึ่งแม่นบ่ เดี๋ยวนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนพี่น้องผมพยายามหาหมองมันจะชัดให้แน่นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับนี่เออเอาเลยมือห้องไว้นี่เห็นบ่ สังเกตว่ามันสีเอียงลงด้านล่างครับ นี่นะตัวนี้นะ เออ ให้ให้เอาด้านนี้ลงครับ ห้ามห้ามห้ามเอาด้านนี้เด้ ด้านนี้มันมันจะเป็นการคว่ำลงนะครับเอาด้านนี้ลงบนถือกลงจะไหนตี นี่นะพี่น้องนี่นะครับ นี่ครับ ห้ามเอาด้านนี้ลง ให้เอาด้านนี้ลงครับนี่ด้านนี้นี่สังเกตเอาเล็บห้องไว้ครับแน่ประชาชนนี่ครับเอาด้านที่ว่ามัน slope แหลมแบบนี้ลงไปด้านล่าง ลงไปลงไปสี่นะครับ สวมลงไปแบบนี้ครับผมนี่สินะนี่นะ อ่าโอเคเนาะอ่าผมอธิบายค่อนข้างชัดเจนเนาะ บัดทีนี้วิธีการใส่พี่น้อง ให้ว่างลักษณะแบบนี้ครับว่างว่างแหวนใส่กับลูกสูบแบบนี้แล้วก็ให้เอาไอ้ ให้เอามือนิ้วมือสองอันนี้ประคองแบบนี้ครับประคองแบบนี้แตะไว้แล้วก็ใส่ อ่าใส่กกเล็บ ใส่เล็บมือยีกทีครับนี่สองอันนี้นะนี่นะ มันที่มีช่องว่างนี่จังสีเห็นบ่ ใช้นิ้วโป้งสองอันทางออกมาทางที่ครับ นิ้วสี่สองอันนี้ให้ประคองไว้ประคองไว้ครับทางมา แบบนี้ นี่เด้อพี่น้อง สังเกตเด้อ ต้องระวังนะเพราะว่านี่แหวนนี่มันหักง่ายครับมันกรอบค่อนข้างกรอบนะครับผม เข้ากับประคองไปครับเข้ากับทางครับพี่น้องทาง ครับ เอาลง ด้านล่างสุดเลยครับผม อ่าผมบ่มีผมบ่ได้ว่างบนจีกล่องตัวนึงเนาะ นี่ครับ ผมเสียวลงถึงด้านล่างเลยครับผมบ่ นี่ครับเป็นบ่ นี่ นี่ครับ ผู้เราคนเอาลงเอาลงทีละขันมันเห็นยากครับผู้เราคนว่าผู้เราคนว่าเอาลงขันขันหนึ่งก่อน ก็ยังขยับลงไปเรื่อยๆผมบ่ได้นำครับให้ ให้เราง้างทีเดียวลงทีเดียวชั้นล่างสุดเลยครับมันจึงง่ายนะครับผมเนี่ยนะครับมา มันลงมามันจะเป็นลักษณะนี้ครับผมอืม อืมครับ มันสิมันสีคอมมันสีคอมระหว่างกลางกับไอ้ กับมากตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวสี่เบิ่ง แป๊บนึงครับนี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ มันจะมีมันจะมีมาร์กอยู่นี่ครับนี่นี่นะ อ่าโอเคเนาะเข้าใจเนาะนะครับผม ไออันบนอ่ะเฮ็ดใส่หลักการเดียวกันครับอันบนที่ใส่ง่ายกว่าล่างเพราะว่า มันมันจะไม่ต้องง้างมือเยอะนะครับผมอันล่างอันล่างมันมันง้างมือเยอะเนี่ยพี่น้องบอกไทยผสมน้ำ <laughs> เอาที่นี่กับอันบนกับใส่หลักการเดียวกันครับก็คือ ให้ ให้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 ห้ามมากตัวนี้ก่อนคือให้อะไรเทียเดี๋ยววะ <laughs> นี่ครับ มาร์กอยู่ตรงไหนวะหมุนหาก่อนจึ๊บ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 นี่ครับเจอแล้วครับนี่มาร์กครับผมนี่เห็นบ่ นี่ที่ผมซี่นี่ นี่ก็มาร์กมัน อ่าแล้วเขาให้เขาเอาตัวนี้มาครอบมาร์กมันครับเหมือนเดิมครับผมแหวน กระหันไล่เอียงอันนี้ลงแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกันครับเนี่ยสังเกตบ่ นี่ครับเอียงลงสี่ ให้มันลงให้ลงให้มันลงมาครอบมาร์กแบบนี้ครับแบบนี้โอเคมา เรามาใส่เลยครับผมอืม มาเด้อ นะครับผมใส่กันเลย ก็ใช้หลักการเก่าครับเอานิ้วชี้ประคองไว้แบบนี้ครับสองนิ้วแล้วนิ้วโป้ง เอาเล็บจิกลงไปแล้วก็ง้างครับง้าง จืบง้างไปนี่ครับ นี่ นี่ครับ พยายามให้ใจเย็นครับไม่ต้องรีบครับให้ใจเย็นครับลงมาแล้วเรียบร้อยบ่ครับเป็นมั่วๆเนาะโอเค นี่ครับผม เห็นบ่ ครับอืม ก็แค่นี้เองครับวิธีใส่แหวนลูกสูบครับง่ายมากๆครับ อ่าซ้ำปอกล้วยซุกใส่ปากแล้วพี่น้อง <laughs> ง่ายมากๆเลย เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาแค่นี้ครับผมเทศเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการใส่แหวนลูกสูบนะจบ อ่าครับผมเดี๋ยวผมสิเร่งเฮ็ดให้เด้อคุณชยุทธครับครับผมสิพยายามใส่เซตมือนะครับชุดสูบสูบนะแล้วผมสิอ่าบางที่กันสิส่งให้มือครับ ถัดบ่ท่านนี้ก็สิส่งเป็นมือฮือมือฮือเป็นจังไดบ่มือฮือมือลื่นอ่าครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะขอตัวทำงานก่อนอ่าครับผมสวัสดีครับ